สวัสดีค่ะ เดอะทีคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะ ลูกค้ามากี่ท่านคะ
มาสองท่าน
โอเคค่ะเชิญนั่งเป็นโต๊ะตรงนี้เลยนะคะ ขอสักครู่นะคะเดี๋ยวดิฉันเอาเมนูมาให้
โอเค ฮัลโหล ฉันถึงร้านเอพีคาเฟ่แล้ว แกถึงไหนแล้วอะ
โอเคแกถึงเซวันละอีกสักแป๊บหนึ่งนะน่าจะถึงรอแป๊บ
โอเครีบมานะ
สวัสดีค่ะเดอะทีคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะลูกค้าได้ทำการจองมาหรือยังคะ
มีเพื่อนแล้วค่ะ
โอเคค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ แกจะลองรับไหม
สั่งอาหารกันเถอะฉันหิวแล้ว
เมนูค่ะคุณลูกค้า
แกจะกินอะไรอ่ะสั่งได้เลยนะ แต่ว่าฉันว่าจะสั่งเครื่องดื่มมาแก้ร้อนสักหน่อย สั่งเผื่อฉันด้วยล่ะ
เอาสเต็กเนื้อริบอายดีไหม
อืม ฉันว่าก็โอเคนะ
น้อง เอาสเต็กเนื้อริบอายสองแล้วก็น้ำเปล่า
ของพี่วายสองที่นะคะ
ขออนุญาตทวนออเดอร์นะคะสเต็กเนื้อริบอายสองน้ำเปล่าไวน์ขาวสองที่นะคะ
ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ฉันว่ากระเป๋าแบรนด์เนี้ยกำลังราคากำลังดีเลยอะ
ไม่รู้ฉันว่ากำลังสวยกำลังดีนะ
ถึงเลย
อืม แต่ฉันว่าฉันรออาหารนานเกินไปแล้วนะ
อืมนานจริงด้วยน่าจะเอาเรื่องไปเสิร์ฟก่อน
ฉันก็ว่างั้นแหละงั้นฉันหาพนักงานก่อนดีกว่า น้องคะ
ค่ะคุณลูกค้า
อาหารที่สั่งไปยังไม่ได้อีกเหรอคะ
คุณลูกค้ายังไม่ได้หรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องขอโทษ
นี่ก็นานมากแล้ว
ต้องขอโทษจริงๆนะคะเดี๋ยวฉันตามออเดอร์ให้อีกทีนะคะ
โอเคค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟจานนะคะ
รอตั้งสิบห้านาทีได้แค่จานเหรอคะ
อ่ะขอโทษนะคะพอดีเอ่อออเดอร์อาหารเยอะมากเลยค่ะขอโทษนะคะ
แล้วนี่รอนานมากร้อนก็ร้อนไม่ได้เปิดแอร์เหรอคะ
พี่เดี๋ยวหนูเปิดให้นะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะคุณลูกค้าขออนุญาตเก็บเมนูนะคะ
อ๋อ
คนที่เปิดเลย ขอโทษที่ทำให้ลูกค้ารอนานนะคะขอโทษจริงๆค่ะ
หิวแล้ว
กินเลยแก
ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มนะคะ
กว่าเครื่องดื่มจะมาอาหารจะหมดจานอยู่แล้วนี่นะ
ขอโทษจริงๆนะคะลูกค้า
ช้าจริงๆเลย โอ๊ย อะไรเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเลย ฉันเลิกหมดแล้วเนี่ยแก ต้องมีธุระไปทำต่ออีก
อาหารก็ช้ายังจะมาทำน้ำหกใส่อีก
ทำไงดีเนี่ย เลอะหมดแล้วอ่ะ ทำไงต่อดีเนี่ย
ขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้า จะรับผิดชอบยังไงไหวคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ไปเรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวนี้ ฉันขอคุยด้วยหน่อย ทำงานก็แย่แบบนี้ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ
บริการแย่มากอะแก
ผ่านไปห้านาทีนะผู้จัดการก็ยังจะมาช้าอยู่นะแก
จริงแก ช้ามากทำงานอะไรเนี่ย
ผู้จัดการคะมีลูกค้าเรียกพบค่ะคนไหนคะคนไหนค่ะ
ใช่เพื่อนไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้คือผู้จัดการหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะดิฉันคือผู้จัดการค่ะ
คือพนักงานของคุณนะคะทำเสื้อผ้าเพื่อนฉันเลอะหมดแล้วแล้วก็ยังบริการช้าอีกนะคะทั้งน้ำทั้งอาหารเลยค่ะ
ดิฉันต้องขออภัยแทนพนักงานทั้งสองคนด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะรีบตักเตือนให้พนักงานและพัฒนาขึ้นค่ะ
แล้วยังไงต่อคะเพื่อนฉันเสียหายนะคะ
ดิฉันนะคะจะมี voucher สำหรับการลดค่าอาหารและเครื่องดื่มให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ที่ฉันยอมเพราะว่าเพื่อนฉันมีธุระต่อนะคะถ้ามีครั้งหน้าอีกฉันขอ complain นะคะ
ได้ค่ะทางเราจะรับคำเตือนของคุณลูกค้าไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่าคิดเงินเลยค่ะ
ได้ค่ะคุณลูกค้ารอสักครู่ค่ะ ขอโทษที่ให้รอนะคะคุณลูกค้า อันนี้จะเป็นขับการ์ดของคุณลูกค้าค่ะ และส่วนนี้คือส่วนลดค่าอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ถ้าลูกค้ามาภายในเดือนนี้คุณลูกค้าก็จะมีส่วนลดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณลูกค้า ทางเราจะต้องขออภัยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางเราจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
แกไปกันเถอะ
ขอบคุณนะคะที่มาใช้บริการค่ะขอบคุณค่ะ
งั้นขอบคุณค่ะคุณเธอสองคนในการของตัว เรื่องที่ฉันที่จะคุยก็คือ ทำไมพวกคุณถึงบริการลูกค้าไม่ได้ไม่มีคุณภาพเลยคะ การที่จะบริการลูกค้าพวกคุณต้องมีความรวดเร็วและมีคุณภาพ คุณไม่ควรที่จะปล่อยให้ลูกค้ารอนานมากขนาดนี้นะคะ
ค่ะขอโทษจริงๆค่ะผู้จัดการ
ฉันหวังว่าครั้งหน้าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ดีแค่ไหนแล้วที่ลูกค้าให้อภัยพวกเราและให้พวกเรามาปรับปรุงตัว
ค่ะขอโทษจริงๆค่ะ
ครั้งหน้าอย่ามีอีกนะคะ
ค่ะ
ดิฉันขอเลือกคุยเพียงแค่นี้ค่ะ ไปทำงานได้แล้วค่ะ